ถ้าเราเปลี่ยนคำเป็นคำว่า Home Office ล่ะ เข้าใจยัง ตึกแถวกับ Home Office ต่างกันตรงไหนเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าเอาอะไรมาเป็นคำขาย ถ้าเป็นตึกแถวที่ค้าขายไม่ได้นะครับ แล้วแปะคำว่า Home Office ลงไป ก็มีความเป็นไปได้ที่ขาย หรือจริงๆขายเป็นทาวน์โฮมสามชั้นก็ได้ ขายเป็นทาวน์โฮมโครงสร้างเดียวกัน แต่ขายเป็นทาวน์โฮม หลายคนถามตึกแถวกับทาวน์โฮมต่างไงต่างกันว่าตรงตัวหนึ่งมันไม่มีรั้วตัวหนึ่งมีรั้ว แล้วก็มีกฎหมายยิบย่อย แต่ว่าถ้าพูดถึงลักษณะอาคารที่คนทั่วไปมองออกเนาะ ตึกแถวด้านหน้ามีรั้วไหม มีรั้วบ้านไหม ไม่มี เดินก็คือถึงหน้าบ้านเลย ทุกคนสามารถเดินมาถึงตรงนี้ได้เลย แต่ทาวน์โฮมทุกคนอยู่ได้แค่ตรงนี้ มีรั้วกั้น มีอะไรกั้นคือแค่นี้เอง สมมติอาคารรูปแบบเดียวกัน อยากจะเปิดตรงนี้นะครับ เปิดเป็นโฮมออฟฟิศได้โดยมีเงื่อนไขคือถ้าเป็นโฮมออฟฟิศที่จอดรถต้องน้อยหรือเยอะ เยอะ ถ้าเป็นโฮมออฟฟิศที่จอดรถต้องเยอะ ต่อยูนิตนะปัจจุบันต้องมีสี่คันก็ยังไม่รอดต้องหก ต่อยูนิตนะ ต้องมีสักหกคัน เจ้าของเจ้าของก็ล่อไปสองแล้วอะลูกน้องอีกอันหนึ่งสองสามสี่โดยเฉพาะกลางกรุงนะฮะพูดง่ายๆคือชั้นล่างทั้งชั้นน่ะอาจจะต้องทำเป็นที่จอดให้หมด แต่ถ้าเกิดที่จอดก็ไม่พอเช่าก็ไม่มีทำไงครับทำเป็นบ้านบ้านบ้าน แล้วมันก็จะขายได้อยู่ดี โดยมีเงื่อนไขคือทำเลนี้เป็นทำเลที่ดี